อุ้ยตุดดินขึ้นบ่มีไผเอาเพิ่นเนาะเฮ็ดเท่าที่เพิ่น
เกิดข้างทางเลยพี่น้อง
แม่น โอ้ย จ้า โอ้ยมางามแท้
โอ้ยมีแต่ดอกงามๆพี่น้องพี่ดอกนึง
โอ้ย
รุ่นความหมานำกันนี่คือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้
เต็มกำเลยพี่น้องเอ้ย
สิหมานคือเมื่อวานบ่ขาดว่าคือเป็นตะหมานอยู่ดอกพี่น้อง ทักทายกันยามเช้าๆเด้อพี่น้องเดินทางมุ่งหน้าเข้าป่าบ้านหนองเม็ก พอกันเสาร์วันที่5 สิงหาปี66พี่น้อง มารวมเดินทางนำกันอีกคือเก่าพี่น้องก็ทักทายทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาว แล้วก็ชาวต่างประเทศ ไปรวมรุ่นความหมานนำกันพี่น้องหมานขับรถนำทางกับหมานพี่น้อง ฝากกับยายเกดคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะคนหมานพี่น้องขี่รถไกลทางเนี่ยมาถากลากอยู่หาดอก
<laughs> อย่าเกิดคักพี่น้องเห็นละโงกก็ได้เกิดข้างทางเลยพุ่น มีแต่ดอกงามๆพี่น้องช็อตแหลกแหกหมานเก็บข้างทาง
อุ้ยตุดดินขึ้นบ่มีไผเอาเพิ่นเนาะเฮ็ดเท่าที่เพิ่น
เกิดข้างทางเลยพี่น้องพุ่น
แม่น โอ้ย จ้า โอ้ยมางามแท้
โอ้ยมีแต่ดอกงามๆพี่น้องพี่ดอกนึง
โอ้ย
รุ่นความหมานำกันนี่คือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้
เต็มกำเลยพี่น้องเอ้ย
สิหมานคือเมื่อวานบ่ขาดว่าคือเป็นตะหมานอยู่ดอกพี่น้องหากินข้างทางนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ ขออีกละสองจูมอย่างงาม
ที่แรกเห็นจุ่มนี่เด้ มันที่ใบตองเป็ดได้ตัวนั้น
จูมนี่แล้วงามแห้ง ส่งเป็นตะหมานคือเก่าอยู่เด้อพี่น้องละโงกมื้อนี้ ตัวนี้ไข่ละโงกเหลืองพี่น้อง นะดอกนึง
มองได้หลายๆหมู่บ้าน
<laughs> มองได้หลายหมู่ว่านพี่น้องเหลือดอกเดียว ตัวนี้กำลังงะพี่น้อง
จูมคือสิใหญ่เนาะไปยี่เลี้ยมขาแม่
อุ้ยจู มใหญ่ทีละกันจูม ตัวนี้เพิ่งน้ำอ้อยพี่น้อง
เฮ้ย
อุ้ยแม่ขา
หมู่บ้านคือสิงามเนาะ
เมื่อวานกับเขามาอยู่บริษัทคัก
น้ำเห็ดละโงกได้หมู่บ้าน
ตามละโงกเมื่อวานนี่ มื้อนี้หมู่บ้านละโงกสิมันเฮ็ดผึ่งร่วมทั่วไปล่ะพี่น้องตัวนี้เป็นผึ่งดำพี่น้อง
ดำจ้าเกิดไหม
ตัวนี้เป็นเห็ดแดงหนาหรือว่ากอปลาสะแบงห่มสะแบงพี่น้อง
โอ้ย
ถ้าจุ่มกับซ้ำเห็ดกอนล่ะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เป็นละโงกขาวแพ็คคูพี่น้อง
เอาคืองามแท้
กำลังสิงะ
โอ้อยู่เลิกตัวผุดขาเพิ่น
เอาตอนนี้เป็นผึ่งน้ำอ้อยพี่น้อง
มื้อนี้สิมาเฮ็ดเผิงประจักเนาะ
โมโหการลุ้นน้ำกันเรื่อยๆแล้วพี่น้อง ลุ้นจนหอดท้ายคลิปพี่น้องค่อยสิฮู้ว่าสิได้สิหมานเฮ็ดหยังหลักๆ
เฮ้ยบ่ได้เข้ามาจะเถื่อแถวนี่ เฮ็ดแฟนเบิด
ได้บ่ทั้งนั้น
ได้โอ้ได้ตัวหนึง ตัวหนึงปล่อย
ตัวนึงนิ่มเนาะ
จ้า
เก็บถูกเฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้เป็นผึ่งขาลายไม้บ่ค่อยเข้ามาจักเทื่อ
ออกหูโพดเนาะ สามผุนตัวนี้
สาม ตัวนี้ผึ่งขาลายพี่น้องโอ้ยเฒ่าถิ่มก็มีเนาะ
<laughs> แม่นออกกันหกว่ามีภูเขาติละนี่
บ่ค่อยได้เข้ามาแต่ขาลายอีกดอกนึงพี่น้อง
โอ้ยขา
คนรอถุงมือยังได้บานอยู่เนาะ
มันหก
โนกเขาบอกเขามาอีกดอกนึงผึ่งขาลาย
<laughs> เพิ่งน้ำอ้อย แม่ไปบ่อยเพิ่งอัน ยังละเพิ่งติ๋ว
ไปล่ะ
สี่ทาง
อ๋อเป็นผึ่งติ้ว
แม่นอุ้ยหันใจบ่ออกหกแห้ง
เฮ็ดกะลีหกคักเนาะ
แม่น
อยู่แปลนบ่ได้อยู่แปลนคนเก็บเอ้าบ่เบอร์เก็บพี่น้อง
ปาดขาพี่น้องมันออกหกนี่บ้องไปขาหยาว
ขาเหงาแฮง ใครบอกมาเกิดหกเนาะ เอาตัวนี้ผึ่งติ้วพี่น้อง เอาตัวนี้ดอกแดงข้ามพี่น้องยังดอกงามอยู่
หลงเหลือเนาะ
เอาเพิ่งง่วงบ่
แม่นจ้า โหนขาเพิ่น
โอ้ เอามาขอผึ่งขาวพี่น้องมาเนี่ยมุ้ยจุ่ม้
ปุ ยขา
ขาสันๆเฮ็ดอันตันอยู่
คือ
อ๋อส่วนเฮ็ดละโงกอาจสิบ่ปานใดเด้อพี่น้องมาเนี่ย
เป็นแต่อยากหัวเนาะ
จังซี่เฮ็ดปีนี้
หมู่บ้านมาเป็นสิได้หาบ
คันเพิ่น คันเพิ่นได้ขึ้นแบบพูดพลาดแล้วสิหายไปเลยอ๋อตัวนี้ผึ่งเขาหน่อยพี่น้อง บ่พอละโงกกะลุ่นน้ำกันผึ่งร่วมเฮ็ดร่วมทั่วไปนี่ล่ะพี่น้องดอกนึงผึ่งเขาหน่อย
แต่ละมือเดาบ่ได้เนาะว่าจะได้หมานเฮ็ดหยัง
เดายากจังวะ
อยู่ดอกได้
ได้บ่ผึ่งเขาหน่อย
ได้อยู่ แกงเทียงแล้วหลุด
ต้องฝนเปื่อยถิ่มเนาะ
เปื่อยถิ่มต้น
เฮ็ดหลังต่ำพี่น้องมื้อวานย่างขวมไปเลยมื้อวานนี่ ละโงกหลาย เพิ่งน้ำอ้อยพี่น้องสิมันผึ่งร่วมนี่บ่มื้อนี้
นี่ยังไม่กี่เลยเพิ่นอยู่พี่น้อง
ยังมีจีขึ้นบ่
ได้รุ่นนี้เจ้าของสิแกงเทียงเอง
เอาผึ่งน้ำอ้อยอีกพี่น้องบานเต็มทีแต่สวยอยู่
สวยอยู่จ้า
เอาเมื่อวานนี่พอเป็นโมมื้อนี้แล่นหลีเบิดบ่
เฮ็ดมันตื่นมันหลีเลย
เป็นเพิ่มเมื่อวานนี่เนาะ
จ้า
ไข่หนึงละโงกเหลือง อยู่นี่สองจุ่มกับไข่หนึ่ง
ได้อยู่เหลือให้เก็บอยู่เนาะ
อาจสิบ่คือเมื่อวานบันไดเด้อพี่น้อง ธรรมชาติเดายากคือว่าเนาะ เมื่อวานนี่หลายคักเมื่อวานนี่
คุณแม่นบ่
แม่นนั่น กันสิว่าถอยยังไม่แตกขึ้นใหม่อยู่เนาะ เดายากอีหลีพี่น้องปีนี้ เป็นไข่แตกขึ้นใหม่
นั่น
นั่น เมื่อวานนี่ขออภัยหลายๆเด้อข่อยเมินเจ้าเมื่อวานนี่
<laughs> มื้อนี้ข่อยเอาเจ้า
มื้อนี้ข่อยเอาเจ้างามอยู่มื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นงามได้มื้อนี้
งาม
น่ะอย่างสวยอยู่
อีก
เมื่อวานห้องน้ำฝนยายเกดกับบ่แน่เมื่อวาน
<laughs>
<laughs> หาวใส่แต่ละโงงเขา
โอ้ยบ่ได้นิ่ม
นิ่มบ่ สภาพอากาศเปลี่ยนนิ่มไปเลยเนาะแดงข้ามอีกดอกหนึงเพิ่นหลงเหลือที่นี่
หลงเหลือ
ฮะกระลุนน้ำกันเด้อพี่น้องที่เอาความมันมาฝากพี่ฝากน้องได้บ่มื้อนี้ ผึ่งเขาหน่อยพี่น้อง พี่น้องผึ่งขาลายดอกหนึง อุ้ยดอกยางงามเลย ยายเกดย่างขึ้นไปข้างบนก่อน อีกดอกหนึง ที่มันพวกเฮ็ดร่วมเฮ็ดผึ่งขาหลอกขาลายเด้อพี่น้องมื้อนี้
ทางไป
ส่วนละโงกเพิ่นสิพากันแล่นหลีเบิดแล้วล่ะคือพี่น้องบ่ค่อยเห็นปานใดมื้อนี้ พออีกบ่ อีกจุ่มหนึง
อุ้ย
เอ้ยจุ่มงามแฮง รอบต่อไปสิเป็นตัวนี้บ่เหรอ
เอาพี่
เป็นเห็ดก่อพี่น้องกำลังเริ่มเป็นจีเป็นจุ่มขึ้นมา หลังจากเฮ็ดเดินไหวเฮ็ดตัวนี้สิขึ้นมาจากเนาะเพิ่งขาลายพี่น้อง
ดำได้สีบ่ตกคือว่า
ดำดีสีบ่ตกเลยเนาะ อีกจุ่มหนึงสิมันเฮ็ดตัวนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้ ส่วนละโงกบ่ปานใดพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดดอกก็งามเด้อพี่น้อง
เมื่อวานเมินหม
เฮ็ดแดงน้ำหมากก็งามเด้อ
ยางหึงยางจนเมื่อยก็พอเฮ็ดดอกหนึง
แปลกเนาะเมื่อวานกับมื้อนี้ขาลายดอกหนึง สีบ่คือเนาะ
สีบ่คือแล้วก็สิบ่หัวเป็นผักกะไรอุ้ยอีหลี
เอาขาแดงพี่น้อง
โอ้งามมื้อนี้
งามเบิดสุดดอกละเฮ็ดมื้อนี้เพิ่งน้ำอ้อยพี่น้องดอกยางงามเลย
แนมไปแนมเห็นดอกน้อยๆพูนมึงเนี่ย
เกือบเนาะ พูดแนมเห็นดอกไกลๆบนพี่น้อง ตาเรียกว่าใส่ดอกหน่อย
ดอกใหญ่บนเห็นเลย
ดอกใหญ่พัดบ่เห็นบาด เอาเพิ่งขาลายขึ้นไหมพี่น้อง
ได้เด้
จุ่มงามแม่ง รุ่นใหญ่เพิ่นเบิดไปรุ่นนี้ขึ้นมาแทน
รุ่นนี้มาใหม่เนาะ
จังว่าแนมหาบ่ค่อยเห็น ธรรมชาติของเห็ดกสิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เกิดขึ้นสุดแล้วก็ว่ายไปเดี๋ยวก็เกิดใหม่แต่ว่าบางป่าก็ยังเกิดหลายอยู่เด้อพี่น้อง ก็แล้วแต่ป่าแล้วแต่ไม้ เอาเห็ดหน้าขาวก็งามได้บัดนี้
งามหมู่บ้านบ่งามมื้อนี้งาม
เอามื้อนี้เจ้างามงาม เอา เก็บตามสภาพเห็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้ ส่วนละโงกคิดว่า
เบิด
เบิดเนาะ
เบิดแท้มัน
ว่ายไปได้ละพี่น้องกันบ่รอรอบต่อไป แกงแสบคือกันนั่นล่ะ อีกดอกนึง
ฉันปากเป็นมันก็ติหัวควรอยู่เด่น
มื้อวานนะข่อยแงนแนมคือบ่เห็นหอดข่อยที่ว่านี่เพิ่งดำ นี่ล่ะต่อไปเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นพวกเห็ดผึ่งนี่ล่ะพี่น้อง
นี่เพิงแล้วสิออกพุ่นนี่
อีกดอกนึงยางงาม
อุ้ยขาแม่ปุปุอยู่
กลับเข้าสู่วงจรสีดำอีกเด้อพี่น้องมาเนี่ยเอาผึ่งกระไล่สองดอกเลยพี่น้องมาเนี่ย
เอา
เอาหมานเฮ็ดซุ่มนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะพี่น้องอีกจุ่มนึง พออีกบ่ทั้งนั้น
เฮ็ดของกลางให้มันออกเที่ยงกันเลย
เอาเป็นอย่างไรนัดกันมาเกิดบ่เนี่ย
เอาไป นัดกันมาเกิดที่ละนี่
<laughs> ระโงกดอกนึงพี่น้องก็ผึ่งดำ
พี่เป็นหมู่เลยพี่
อุ้ยทั้งพี่เกิดเป็นหมู่เลยนี่ละต่อไปเนาะ
โอ้ ย แม่นจ้า
มันยังบ่ทันใหญ่นี่
มึงเนี่ย กินพอยีเหลี่ยมกำลังเกิดผู้นี้
โอ้พี่ดอกหนึ่ง เบิ่งบ่ดีบ่เห็นเด้อพี่น้องดอกเพิ่นยังบ่ทันใหญ่แห้งนะ
น้องข่อยบ่ได้เด้คนมักสีดำ
ตาสอกแสกเนาะ เฮ็ดดอก เฮ็ดดอกเฮ็ดแดงจุ่มนึงพี่น้อง
โอ้ย ตัวนี้ล่ะสิออกต่อไปพอยีเหลี่ยม
เบิ่งจีเพิ่นนี่เห็นบ่
เห็น
นี่ จีน้อยๆเพิ่นพี่น้องนะ ก็ไปเนี่ยปีแม่นเบิดปีจีหน่อยเพิ่น
แม่นเบิดจังวะ
นี่
มึงเอาต้นไม้ขึ้นก่อนเขาสิฮู้ว่าเขาเหยียบหาเห็ด
ตัวนี้ละโงกพี่น้อง
โงกเด้อนี่
เอาใครอยู่เพิ่นยังหลงเหลือให้เห็นอยู่ นานงามอยู่ตัวละ
งาม
ตัวนี้ผึ่งกะไล่ จูมขึ้นไม้งามๆข้างนั้นผึ่งหยัง
อันนี้เพิงหยัง เออบ่แม่นเพิงกินบ่ได้
บ่แม่น เอา
มาตุปุแท้
ขากลับมันเห็ดผึ่งกะไล่ผึ่งดำเนาะ
จ้า
ออกเป็นโฮมเป็นไม้เด้อพี่น้องเห็ดก็ได้อีกจุ่มนึงพี่น้อง
ก็พ่อเล่มอยู่เนาะ
ใครอยู่เนาะย่างกลับมามัน
พ่อเลื่อยอยู่
เมื่อเช้ามันยังมืดบ่เห็นอีกดอกนึงผึ่งขาไล่พี่น้อง
อุ้ยงามเนาะ
มันแต่จูมเด้อบัดนี้ตัวนี้เห็ดแดงพี่น้อง ตัวนี้เห็ดรังสามสองดอกพี่น้อง
งามดิ จูงงามแห้ง
ปฏิมานเห็ดพวกนี้เด้อพี่น้องมัน พวกเห็ดดินเห็ดร่วมเห็ดผึ่งร่วมนี่ล่ะคืออยู่ทานนี่
<laughs>
<laughs> ผึ่งน้ำอ้อยพี่น้องอยู่ว่าสิบ่มันก็ยังพอเหลืออยู่เนาะ ตัวนี้ผึ่งขาไล่พี่น้อ้งโอ้ยอย่างงาม
อุ ยขา อาดลาดเลยพี่น้อง
ขาหลาดเลย อยู่เห็ดละโงกเศร้าเกิดก็ยังมีเห็ดผึ่งขาไล่ให้เก็บอยู่เนาะ
แม่นจ้า
แดงน้ำหมากดอกนึง เอา อย่างสวยคืออยู่ดอกเดียวเนาะบัด
ยืนแบบพวกเกรงใจไผเลย
มื้อนี้แปลก แดดแล้วก็ลมเนาะ แปลกเด้อพี่น้องมื้อนี้มันเป็นฝนสิมาหรือว่าฝนสิแรงเนาะ ฮ้อนก็ฮ้อนบาดนี้ ยังใครแน่แต่ว่ามีลม พี่น้องสำหรับผลงานการเดินทางเสาร์วันที่5สิงหาคมปี66พี่น้อง ก็คือสิแม่นได้เดินทางกลับบ้านเด้อพี่น้องมื้อนี้ยอดได้ยอดหมานก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง เป็นช่วงเฮ็ดละโงกเริ่มถอยแล้วล่ะพี่น้องแต่ก็หมานมานิดนึงอยู่ละโงกก็ได้ หลักๆมื้อนี้ก็สิหมานพวกเฮ็ดผึ่งร่วมเฮ็ดผึ่งดำผึ่งขาลายล่ะพี่น้องเฮ็ดเบิ่งยอดได้ยอดมันน้ำยายเกตพี่น้องผลงานมื้อนี้ ก็ถือว่าบ่ทันตกเกรดปานใดดอกพี่น้องยังโอเคอยู่
ยังได้ตาอยู่
ยังได้เต็มกระตาอยู่ เอายอดได้ยอดหมานกับสิซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ ระโงกนี่ก็เก็บ บ่เป็นหมู่ใหญ่เนาะมื้อนี้
บ่จ้ะ
ก็สิหมู่ละ
2-3 ดอก
2-3 ดอก หลักๆมื้อนี้ก็สิเป็นพวกเห็ดผึ่งขาลายกับ เห็ดผึ่งดำล่ะพี่น้องเห็ดผึ่งรวมทั่วไป ระโงกกับมันมา แม่นโลกอยู่บ่
ได้โลอยู่จ้ะมื้อนี้
อ๋อก็สิแม่นเบิดหมานซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบัดนี้ก็รอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่เชิญชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่พี่น้อง เปิดคลิปมื้อเช้านี่ หมานเฮ็ดระโงกข้างทางพี่น้องเต็มกำคิดว่าปู๊สิคักแล้วมื้อนี้ ผัดบ่แมนเนาะเดายากอีหลีธรรมชาติซุมื้อนี่ บางเฮ็ดก็ยุบว่ายไปเลยพี่น้องอากาศเปลี่ยนจากฝนมาเป็นแดดแล้วก็ล่มตอนนี้อ่ะกลับบ้านเฮายายเกตบ้านนี่ลาพี่ลาน้องกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ เว้าบ่ได้เด้อพี่น้องมื้อนี้เมื่อยแฮง
<laughs> มันแดดพี่น้อง
ทั้งแดดทั้งยาง
แดดตั้งแต่เช้าเลยมื้อนี้อากาศเปลี่ยน ยังดีสายๆมายังมีลมอยู่
แม่นอยู่ลมคัดฝนบ่จักเนาะ
ลมฝนเฮือลมแรงบ่นี่ ถ้าแม่นลมฝนใครอยู่เฮ็ดสิได้เกิดอีก พอได้ลุ้นนำกันอีก อ่ะคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องลุ้นนำกันมื้ออื่นพุ่นล่ะพี่น้องสิไปทางไหนหมายใด ก็คอยติดตามคนส่องป่ากับยายเกตพี่น้อง อ่ะคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องสวัสดีครับ